สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องทฤษฎีการปกครองแบบเผด็จการ ทฤษฎีการปกครองแบบเผด็จการ ระบบเผด็จการเป็นระบบการปกครองที่บุคคลหรือพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียว ผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด มีอำนาจสูงสุดและเด็ดขาด การตัดสินใจของผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด จะไม่ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดทางกฎหมายภายนอกหรือกลไกการควบคุมของประชาชน ระบอบเผด็จการและสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นรูปแบบหลักของระบบเผด็จการสมัยใหม่ ความแตกต่างคือในระบอบเผด็จการนั้นสถาบันหรือบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไม่ได้ทำหน้าที่ตรวจสอบอำนาจของศูนย์กลางอย่างเดียวแต่มีประสิทธิผล แต่โดยพื้นฐานแล้วสถาบันและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเป็นเพียงฉากหน้าสำหรับการใช้อำนาจผ่านขั้นตอนลำดับชั้นที่ทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมดต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของบุคคลหรือกลุ่มผู้ปกครอง ประเภทของระบอบเผด็จการ 1. ระบอบเผด็จการทหาร หมายถึงระบอบเผด็จการที่คณะผู้นำฝ่ายทหารเป็นผู้ใช้อำนาจเผด็จการในการปกครองโดยตรงหรือโดยอ้อมผ่านทางพลเรือนที่พวกตนสนับสนุนและมักใช้กฎอัยการหรือศึกหรือรัฐธรรมนูญที่คณะของตนสร้างขึ้นมาเป็นเครื่องมือในการปกครอง 2. ระบอบเผด็จการฟาสซิสต์หมายถึงระบบเผด็จการที่ผู้นำคนหนึ่งซึ่งได้การสนับสนุนจากกลุ่มนักธุรกิจและกองทัพให้ใช้อำนาจเผด็จการจากการปกครองประเทศ 3. ระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์หมายถึงระบอบเผด็จการที่พวกพรรคคอมมิวนิสต์เพียงพรรคเดียวได้รับการยอมรับหรือสนับสนุนจากกลุ่มบุคคลต่างๆและกองทัพให้เป็นผู้ใช้อำนาจเผด็จการปกครองประเทศคณะผู้นำของพรรคคอมมิวนิสต์เชื่อว่าระบอบเผด็จการคอมมิวนิสต์เป็นรูปแบบการปกครองที่เหมาะสมกับประเทศของตนและจะช่วยทำให้ชนชั้นกรรมาชีพเป็นอิสระจากการถูกกดขี่โดยชนชั้นนายทุน หลักการของระบอบเผด็จการ 1. ผู้นำคนเดียวหรือคณะผู้นำของกองทัพหรือของพรรคการเมืองเพียงกลุ่มเดียวมีอำนาจสูงสุดและสามารถใช้อำนาจนั้นได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องฟังเสียงของคนส่วนใหญ่ในประเทศ 2. การรักษาความมั่นคงของผู้นำหรือคณะผู้นำมีความสำคัญกว่าการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ประชาชนไม่สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของผู้นำอย่างเปิดเผยได้ 3. ผู้นำหรือคณะผู้นำสามารถที่จะอยู่ในอำนาจได้ตลอดชีวิตหรือนานเท่าที่กลุ่มผู้ร่วมงานหรือกองทัพยังให้การสนับสนุนประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนผู้นำได้โดยวิถีทางรัฐธรรมนูญ 4. รัฐธรรมนูญและการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนที่จัดขึ้นตามรัฐธรรมนูญและสภา ไม่มีความสำคัญต่อกระบวนการทางการปกครองเหมือนในระบอบประชาธิปไตย กล่าวคือรัฐธรรมนูญเป็นเพียงรากฐานรองรับอำนาจของผู้นำหรือคณะผู้นำเท่านั้น ส่วนการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนที่จัดขึ้นก็เพื่อให้ประชาชนออกเสียงเลือกตั้งผู้สมัครที่ผู้นำหรือคณะผู้นำส่งเข้าสมัครรับเลือกตั้งเท่านั้น
ดีและข้อเสียของระบอบเผด็จการ ข้อดีของระบอบเผด็จการ 1. รัฐบาลสามารถตัดสินใจทำการอย่างใดอย่างหนึ่งได้รวดเร็วกว่ารัฐบาลในระบอบประชาธิปไตย เช่น สามารถออกกฎหมายใช้บังคับเพื่อวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งได้ โดยไม่ต้องขอความเห็นชอบจากเสียงข้างมากในรัฐสภา 2. แก้ปัญหาบางอย่างได้อย่างมีประสิทธิผลกว่าระบอบประชาธิปไตย เช่น สั่งการปราบการจลาจล การก่ออาชญากรรม และการก่อการร้ายต่างๆ ได้อย่างเฉียบขาดมากกว่า โดยไม่จำเป็นต้องเกรงว่าจะเกินอำนาจที่กฎหมายให้ไว้ เนื่องจากศาลในระบอบเผด็จการไม่ได้มีความเป็นอิสระในการพิจารณาคดี เหมือนในระบอบประชาธิปไตย ข้อเสียของระบอบเผด็จการ 1. เป็นการปกครองโดยบุคคลคนเดียวหรือกลุ่มเดียว ซึ่งย่อมจะมีการผิดพลาดและใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องโดยไม่มีใครรู้หรือกล้าคัดค้าน 2. มีการใช้อำนาจเผด็จการกดขี่และลิดรอนสิทธิเสรีภาพ รวมทั้งประทุษร้ายต่อชีวิตของคนหรือกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มผู้ปกครอง 3. ทำให้คนดีมีความสามารถที่ไม่ใช่พวกพ้องหรือผู้สนับสนุนกลุ่มผู้ปกครอง ไม่มีโอกาสดำรงตำแหน่งสำคัญในทางการเมือง 4. ประชาชนส่วนใหญ่ที่ถูกกดขี่และขาดสิทธิเสรีภาพย่อมจะไม่สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลอย่างเต็มที่ และอาจพยายามต่อต้านอยู่เงียบๆ ตัวอย่างประเทศที่มีการปกครองแบบเผด็จการ ประเทศไทยวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 คณะรักษาความสงบแห่งชาตินำโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้ทำการรัฐประหารในเวลา 16:30 น.โดยอ้างเหตุความรุนแรงทางการเมืองที่เกิดขึ้นก่อนหน้า เป็นข้ออ้างหลักในการรัฐประหาร ซึ่งเป็นข้ออ้างที่คล้ายคลึงกับการรัฐประหารนับตั้งแต่ พ.ศ. 2500 เป็นต้นมา และการขาดเสถียรภาพทางการเมืองแบบประชาธิปไตยนับตั้งแต่การรัฐประหาร 19 กันยายน พ.ศ.
2549 ในมุมมองของประจักษ์ ชี้ว่าทั้งการรัฐประหารปี 2549 และ 2557 เป็นการรัฐประหารในบริบทของการเปลี่ยนผ่าน กล่าวคือชนชั้นนำมีความหวาดกลัวเป็นแรงผลักดันมากกว่าแย่งชิงผลประโยชน์ ดังนั้นทหารไม่ได้ทำเพื่อกองทัพ แต่เพื่อจุดประสงค์ใหญ่กว่านั้นสำหรับเขา การรัฐประหาร 2557 เป็นการรัฐประหารที่เตรียมการมาอย่างดี และสังคมดูเขาสามารถในการออกแบบกลไกต่างๆของชนชั้นนำมากเกินไป ทั้งนี้ เครื่องมือที่ชนชั้นนำใช้มีสามเครื่องมือหลัก ได้แก่ การปราบปราม การออกแบบสถาบัน การผนึกกำลัง
ผลกระทบทางเศรษฐกิจจากพิษรัฐประหาร ผลกระทบมีทั้งหมด 3 ประเด็น ประเด็นแรก ไม่มีพันธมิตรทางเศรษฐกิจ กล่าวคือในช่วงยุคสมัยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ราคาสินค้าเกษตรในระดับโลกปรับตัวดีขึ้น จนถึงจุดสูงสุดในปี 2558 จากนั้นก็ถดถอยลง ประเด็นที่ 2 ภายหลังรัฐประหาร มีนโยบายสนับสนุนทุนใหญ่มากขึ้น คณะรัฐประหารพยายามดึงพรรคพวกหรือกลุ่มคนเข้าหา และเกิดการแบ่งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ จนเห็นได้ชัดว่าทุนใหญ่และสัดส่วนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ค่อนข้างมาก ประเด็นสุดท้าย การตัดกระบวนการระบอบประชาธิปไตย ทำให้นโยบายในระยะยาวที่ผ่านมาขาดช่วงไปและขาดความน่าเชื่อถือ เห็นได้ว่าที่สูญหายในทางเศรษฐกิจจึงเป็นเรื่องของสิ่งเหล่านี้ นโยบายเศรษฐกิจไม่ได้เดินหน้า กระบวนการยุติธรรมไทยไม่ได้เป็นที่เชื่อมั่น ทั้งหมดก็ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือในการลงทุนไป รูปแบบการปกครองที่มีอำนาจรวมศูนย์และไม่มีการควบคุมจากประชาชน รูปแบบนี้สามารถพบได้ในหลายระบอบการปกครอง เช่น เผด็จการ ผู้มีอำนาจสมบูรณ์และมักจะไม่มีการเลือกตั้งหรือตรวจสอบจากประชาชน ระบอบอำนาจนิยม รัฐบาลจะมีอำนาจสูงสุดในการควบคุมทุกด้านของสังคม เช่น การจำกัดเสรีภาพของสื่อ และการควบคุมของรัฐจะเข้มงวดมาก ลักษณะสำคัญของการปกครองแบบนี้ได้แก่ อำนาจการตัดสินใจ อำนาจทั้งหมดจะอยู่ในมือของหน่วยงานหรือบุคคลเดียวที่มีความรับผิดชอบในการกำหนดนโยบายและทิศทางของประเทศ การควบคุมและการจัดการ ระบบจะควบคุมหน่วยงานต่างๆ เช่น การบังคับใช้กฎหมาย การบริหารและการเงินส่วนกลาง การจำกัดสิทธิท้องถิ่น บางครั้งการปกครอง แบบรวมศูนย์อาจทำให้รัฐบาลท้องถิ่นหรือหน่วยงานอื่นๆ ไม่สามารถทำการตัดสินใจได้ บทบาทของรัฐในระบอบเผด็จการ บทบาทของรัฐในระบอบเผด็จการ รัฐสามารถตัดสินใจทำการอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างรวดเร็วกว่ารัฐบาลในระบอบประชาธิปไตย เช่น สามารถออกกฎหมายใช้บังคับเพื่อวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งได้ 1. การควบคุมและจำกัดสิทธิของประชาชน รัฐมีบทบาทในการควบคุมสิทธิและเสรีภาพของประชาชน โดยเฉพาะเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของชุมนุมหรือการรวมกลุ่ม 2. การรวมศูนย์อำนาจในระบอบเผด็จการ อำนาจทั้งหมดจะถูกรวบรวมอยู่ที่ผู้นำเพียงคนเดียวหรือกลุ่มผู้นำที่มีอำนาจสูงสุด ซึ่งตัดสินใจในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการของรัฐ 3. การใช้กำลังและการบังคับใช้กฎหมาย รัฐในระบอบเผด็จการจะมีการใช้กองกำลังของรัฐ ทหาร ตำรวจ ในการควบคุมประชาชนและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
การวิเคราะห์รูปแบบการปกครองที่มีอำนาจรวมศูนย์และไม่มีการควบคุมจากประชาชน หลักการรวมอำนาจปกครองเป็นหลักการที่กำหนดให้องค์กรส่วนกลางรับผิดชอบ จัดทำกิจกรรมตอบสนองความต้องการส่วนรวมของประชาชน ที่เรียกว่าการบริหารสาธารณะ โดยองค์การปกครองส่วนกลางรับผิดชอบทุกเรื่องตลอดทั่วประเทศ ตามหลักการนี้ประมุขของรัฐ ในฐานะที่เป็นประมุขของฝ่ายบริหาร คณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีอื่น ซึ่งรวมเรียกว่าองค์กรของรัฐ ฝ่ายบริหารจะเป็นศูนย์กลางการตัดสินใจเรื่องที่จัดทำบริการสาธารณะทั้งหมด บรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายทั้งที่ประจำอยู่ที่เมืองหลวงและตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศ ซึ่งตกอยู่ภายใต้อำนาจบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีอื่น และซึ่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดลดหลั่นลงไปตามลำดับชั้น มีหน้าที่รวบรวมปัญหาต่างเสนอต่อคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีอื่น เพื่อพิจารณาวินิจฉัยสั่งการ และนำคำวินิจฉัยสั่งการของคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีอื่นไปปฏิบัติเท่านั้น เมินบทบาทของรัฐในระบอบเผด็จการ รูปแบบการปกครองที่มีอยู่รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่คนคนเดียวหรือกลุ่มเดียว ใช้อำนาจบริหารตุลาการนิติบัญญัติแบบเบ็ดเสร็จ ปราศจากการถ่วงดุลอำนาจจากฝ่ายอื่น ประชาชนเป็นเครื่องมือของรัฐบาล ไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง มีทัศนคติว่าอำนาจอธิปไตยต้องอยู่ภายใต้การบังคับใช้ของคนที่มีความสามารถเฉพาะบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเท่านั้น ควรจะเป็นผู้ปกครองประชาชน นอกนั้นควรอยู่ภายใต้การปกครองโดยหลักการของความไม่เชื่อมั่นในศักยภาพ ความสามารถของมนุษย์ว่าจะเท่าเทียมกันหรือปกครองกันเองได้หากใช้สิทธิเสรีภาพในการปกครองแก่ประชาชนแล้ว จะเกิดความสับสนวุ่นวายและจะประสบความล้มเหลวในที่สุด หลักการโดยรวมทั้งเผด็จการอำนาจนิยม และหลักการของเผด็จเบ็ดเสร็จนิยม ซึ่งมีความเหมือนกันในเรื่องของ การที่ผู้นำผู้ปกครองมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการบังคับใช้อำนาจบริหาร ตุลาการ และนิติบัญญัติ เพื่อประสิทธิภาพในการบังคับบัญชา เพื่อความเป็นเอกภาพของรัฐบาล ส่วนเรื่องการจำกัดสิทธิและเสรีภาพเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม จะมีแต่เฉพาะเผด็จการเบ็ดเสร็จนิยมเท่านั้น พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ